สวัสดีครับผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับท่านหมื่นอโยธยานะครับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับวีรบุรุษผู้หนึ่งนะครับที่ เป็นชาวบ้านสามัญชนคนธรรมดานะครับที่ขันอาสานะครับพระมหากษัตริย์นะครับออกไปสู้ศึกนะครับ วีรบุรุษในอยุธยานะครับหรือว่าขุนศึกขุนพลในอยุธยาเนี่ยนะครับผู้ที่เจนศึกเนี่ยนะครับ มีมากมายมหาศาลนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่านะครับ วีรบุรุษผู้ใดนะครับจะถูก จารึกเอาไว้หรือว่าจดบันทึกเอาไว้นะการจดบันทึกเอาไว้นั้นนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่านะครับ จะถูก จดบันทึกเอาไว้ จากคนในวังหรือว่าจากหมู่คนทั่วไปหรือว่าจากปากชาวบ้านนะครับอันนี้นะครับผมจะหยิบยกนะครับวีรบุรุษผู้หนึ่งนะครับที่ถือกำเนิดเกิดขึ้นที่วัดท่ากาล้องนะครับเป็น ผู้ชายนะครับที่เป็นเด็กกำพร้ามาก่อนนะครับเรื่องมันมีอยู่ว่านะครับ หลวงปู่นะครับ อยู่ที่วัดท่ากาล้องนะครับผมไม่แน่ใจว่า ยุคใดพศใดนะครับแต่อยู่ในช่วงแผ่นดินของกรุงศรีอยุธยานะครับ แต่ไม่สามารถบอกระบุชัดเจนนะครับแล้วก็ในการจดบันทึกนั้นนะครับก็ไม่ได้ระบุชัดเจนว่าอยู่ในพระมหากษัตริย์พระองค์ใดนะครับก็นะครับวันหนึ่งนะครับหลวงพ่อ ได้ไปบิณฑบาตนะครับตื่นเช้ามาเนี่ยนะครับท่านก็จะไป ทำกิจวัตรของท่านในทุกๆวันนะครับ มีอยู่วันหนึ่งนะครับท่านได้ยินเสียงเด็กร้องไห้นะครับเด็กร้องไห้นะครับอยู่หน้าวัดนะครับอยู่หน้าวัดสมัยก่อนเนี่ยนะครับปกติแล้วสมัยก่อนเนี่ยก็คือว่าจะหันหน้าวัดนะ ใส่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับหันหน้าไปทางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแม่น้ำเจ้าพระยาก็เปรียบเสมือนถนนนะครับนั่นแหละครับก็ไปเจอเด็กอยู่ที่ท่าน้ำนะครับเด็กทารกนะครับไม่รู้ว่าใครเอามาทิ้งไว้นะครับหลวงปู่นะครับหรือหลวงพ่อนั้นก็ได้ เก็บมาเลี้ยงนะครับเก็บมาเลี้ยงชุบเลี้ยงแล้วก็ถ่ายทอดสรรพวิชาต่างๆให้จนเติบใหญ่นะครับตั้งแต่เล็กจนโตเลยนะครับ วีรบุรุษผู้นั้นนะครับชื่อ นายแสนนะครับนายแสนผู้นี้นะครับมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวแล้วก็ เป็นผู้ที่ มีความมุ่งมานะนะครับแล้วก็มีความอุตสาหะนะครับแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจไม่ว่าจะสรรพวิชาใดนะครับที่ครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนนะครับ นายแสนผู้นี้นะครับก็ไม่ย่นย่อท้อต่อความเหนื่อยยากลำบากนะก็พลากเพียรนะครับเรียนวิชาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวิชาศาสตร์ในการต่อสู้ดาบมวยนะครับกระบี่กระบองต่างๆนะครับรวมถึงวิชาไสยศาสตร์และคุณไสยมนตรานะครับก็เรียนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เก่งเลยนะครับทีนี้นะครับมันจนกระทั่งหลายวันผ่านไปนะครับจนนายแสนเนี่ยเติบโตขึ้นนะครับก็มีเพื่อนนะครับรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับที่อยู่ บริเวณวัดท่ากาล้องนะครับบริเวณวัดท่ากาล้องนี่ชาวบ้านนะครับก็ได้ส่งลูกนะครับมาเรียนกับหลวงปู่หรือพระครูผู้นี้นะครับหรือว่าหลวงพ่อผู้นี้นะครับน่าจะเป็นผู้ที่ เก่งนะครับในสมัยนั้นนะครับแล้วก็เป็นที่ขึ้นชื่อลือชานะครับจนชาวบ้านนะครับก็ ให้ลูกนะครับมาเรียนสรรพวิชากับหลวงพ่อผู้นี้หรือหลวงปู่ผู้นี้นั่นเองนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนะครับ โรงเรียนนะครับก็จะอยู่วัดนะครับวัดก็คือโรงเรียนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับการเรียนการศึกษาเนี่ยครับเขาก็จะให้บุตรของเขานะครับไปเรียนอยู่ที่ วัดซะส่วนใหญ่นะครับแต่นะครับเด็กคนอื่นๆเนี่ยที่ถูกหลวงพ่อหรือว่าหลวงปู่เนี่ยนะครับถ่ายทอดวิชาให้ไม่ว่าจะเป็นวิชาการต่อสู้ใดๆเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเรียนนอกเหนือจากการเรียนการศึกษาหรือว่าตัวหนังสือหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการจดบันทึกก็ได้จดเอาไว้ว่านะครับเมื่อเขาเติบใหญ่ขึ้นนะครับเขามีจิตใจที่รักชาตินะครับรักแผ่นดินนะครับทุกๆครั้งนะครับเวลาเขาจะไปเที่ยวป่าเนี่ยนะครับเขาจะชอบไปอยู่แถบชายแดนไทยพม่านะครับเพื่อที่จะไปสอดส่องนะครับ ฝ่ายตรงข้ามนะครับเพราะว่าเขาไม่มีความไว้วางใจนะครับให้กับฝ่ายตรงข้ามที่คอยที่จะมาลุกลานของแผ่นดินไทยเราอยู่ตลอดนะครับ ทีนี้นะครับมันมีเหตุการณ์อยู่ครั้งหนึ่งนะครับเมื่อนะครับกองสอดแนมของนายแสนนะครับเพื่อนในอุดมการณ์ของเขานะครับได้ล่วงรู้ว่านะครับ กองทัพพม่าที่ยกมานั้นนะครับยกมาทางด่านเจดีย์3องค์นะครับในสมัยก่อนผมก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นเรียกว่าด่านเจดีย์3องค์หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าการจดบันทึกหน้านี้นะครับไม่ได้ระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับ เมื่อนายแสนล่วงรู้นะครับกับสมัครพรรคพวกเนี่ยมีเพียงไม่กี่คนนะครับด้วยอุดมการณ์ที่รักชาตินะครับแต่ก็ไม่ได้หวังพึ่งพาหรือว่าไม่ได้มีใครไปแจ้งนะครับให้กับทหารกรุงศรีอยุธยาได้รับรู้เลยนะครับ ด้วยความที่เขาเด็ดเดี่ยวนะครับมีอุดมการณ์อยู่แล้วนะครับเขาก็รวบรวมสมัครพรรคพวกนะครับ ที่มีอยู่นะครับมีเวลานะครับตั้งตัวอยู่แค่2ชั่วโมงนะครับ2ชั่วโมงนี้นะครับนายแสนกับพรรคพวกนี้จะต้องไปวางกำลังให้แล้วเสร็จนะครับเพื่อที่จะทำการซุ่มโจมตีนะครับด้วยความที่เขานะครับฮึกเหิมนะครับแล้วก็มีความที่รักชาตินะครับรักชาติบ้านเมืองนะครับแล้วก็ไม่กลัวตายนะครับ บวกกับสรรพวิชาที่เขามีอยู่นะครับแล้วก็ความรู้อะไรต่างๆที่ได้ร่ำเรียนมาจากหลวงปู่หลวงพ่อนะครับก็ได้ไปกราบลานะครับกราบลาหลวงพ่อแล้วก็รวบรวมผู้คนณตอนนั้นนะครับภายใน2ชั่วโมงทั้งรวบรวมผู้คนทั้งออกไปต้านทัพนะครับ 1,000 คนนะครับซึ่งฝ่ายตรงข้ามของพม่านั้นยกทัพมา 500,000 คนนะครับ 500,000 คนนะครับ 1,000 ต่อ 500,000 นะครับ ก็คิดเอาแล้วกันนะครับว่าความเป็นไปได้เนี่ยความที่มันจะชนะเนี่ยมันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับเมื่อนายแสนผู้นี้นะครับได้ไปวางกำลังนะครับไปวางกำลังไปวางกับดักนะครับน่าจะอยู่แถวเมืองสุพรรณบุรีนะครับเพราะว่าสมัยก่อนก็ไม่ได้เรียกว่าเมืองสุพรรณนะเรียกว่าเมืองพระพันบุรีนะครับไปวางกำลังอยู่ที่นั่นนะครับยึดเนินสูงข่มนะครับจากนั้นก็วางกับดักนะครับ วางกลอุบายต่างๆรวมถึงเล่ห์กลมนตานะครับเขาก็ได้วางไว้นะครับ จนกระทั่งนะครับกองทัพพม่านะครับล่วงเข้ามา พื้นที่สังหารนะครับของเขานะครับเขาก็ได้ส่งอาณสัญญาณนะครับ เปิดฉากการโจมตีนะครับแต่ก่อนที่จะเปิดฉากการโจมตีนะครับพม่านะครับก็ได้ล่วงรู้ว่ามีคนไทยนะครับซุ่มโจมตีอยู่สองข้างทางนะครับก็ได้ ลุกคืบเข้ามานะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็ถูกกับดักของนายแสนผู้นี้ที่วางกลอุบายไว้นะครับ การรบพุ่งในครั้งนั้นนะครับก็ทำให้นายแสนนั้นมีชัยเหนือพม่าทั้งสิ้นทั้งปวงนะครับจนเป็นที่เลื่องลือนะครับไปถึงหูพระเนตรพระกรรณพระมหากษัตริย์ในกรุงศรีอยุธยาในตอนนั้นนะครับผมไม่แน่ใจว่า เป็นยุคกรุงศรีอยุธยาที่เป็นพระเจ้าอู่ทองสถาปนาหรือเปล่าหรือว่าเป็นกรุงศรีอยุธยา ตรงที่เป็นกรุงเก่าเมื่อก่อนเนี่ยที่อยู่ฝั่งอโยธยาเดิมหรือ ฝั่งวัดมเหยงนะครับเมื่อก่อนอยุธยานะเป็นเมืองหลวงมา2ครั้งแล้วนะครับครั้งแรกก็อยู่ในยุคของที่ว่าช่วงขุนแผนนะครับที่ว่ามาติดคุกมาจองจำอยู่ที่อยุธยาเนี่ยเมืองหลวงเดิมของกรุงศรีอยุธยาเดิมนะครับต้องพูดให้ท่านผู้ฟังเข้าใจก่อนก็คือเขาจะอยู่ตรงที่วัดมเหยงหรือว่าตลาดน้ำอโยธยาแถบนั้นทั้งแถบเลยนะครับเป็นอโยธยาเดิมนะครับและหลังจากนั้นก็มีการผลัดเปลี่ยนนะการเสื่อมอำนาจลงนะครับจนสุดท้ายนะครับก็มาเป็นเมืองสุโขทัยเป็นราชธานีจากสุโขทัยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็กลายมาเป็น อยุธยานะครับในปัจจุบันนี้ที่เรารู้อยู่คือ สมเด็จพระเจ้าอู่ทองนะครับเป็นผู้สถาปนากรุงนะครับผมไม่แน่ใจว่าในการจดบันทึกนี้นะครับระบุ เอาไว้ ว่าเป็นวัดเป็น กรุงเก่าเนี่ยนะครับกรุงเก่าเนี่ยกรุงเก่าในยุคของพระเจ้าอู่ทองหรือว่ากรุงเก่าในยุคที่เป็นของขุนแผนนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ชัดนะครับแต่ที่แน่ชัดคือเขาระบุเจาะจงไปที่วีรบุรุษผู้นี้หรือว่านายแสนนะครับเมื่อล่วงรู้ไปถึงนะครับพระเนตรพระกรรณของพระมหากษัตริย์นะครับพระมหากษัตริย์นะครับก็ได้ยกทัพออกมานะครับพอยกทัพออกมาก็มาตรวจตาดูนะครับมาเจอนะครับพม่านะครับที่ยกมา 500,000 คนนะครับต่อสู้กับคนไทยที่มีนายแสนเป็น ผู้คุมหรือเป็นหัวหน้านี่ครับ ตายหมดเลยนะครับพม่านั้นตายหมดเลยนะครับแล้วก็ มีทั้งกลอุบายในการวางกับดักของเขาแล้วก็ การวางปืนนะครับวางปืนอะไรต่างๆกับดักต่างๆนะครับผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับแต่ เนื่องด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็จะโดดเด่นไปเรื่องคุณไสยมนตานะครับเป็นการปลุกโหงพายหรือว่าปลุกผีนะครับขึ้นไปต่อสู้กับทหารพม่านะครับจนได้มีชัยนะครับซึ่งนายแสนผู้นี้นะครับก็ได้ร่ำเรียนวิชาจากหลวงปู่ที่อยู่วัดท่ากาลองครับรวมถึงสมัครพรรคพวกของเขานะครับก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีฝีมือ ฉกาจฉกรรจ์ นะครับยิ่งนักนะครับในสมัยนั้นก็คือคิดเอาละกันนะครับ1,000 คนนะครับ 1,000 คนเนี่ยต่อ 500,000 เนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่เป็นไปได้ยากมากนะครับแต่ว่ายุคนี้นะครับหรือว่ากลุ่มคนผู้นี้นะครับของที่มีนายแสนเนี่ยเป็นผู้นำอยู่เป็นหัวหน้านะครับก็สามารถต่อกรกับพม่าจนได้ชัยชนะนะครับพม่านี่ตายหมดเลยนะครับจนเป็นที่เลื่องลือในแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาในคราวนั้นนะครับ เมื่อเหตุการณ์ผ่านไปหลายปีนะครับเมื่อเหตุการณ์ผ่านไปหลายปีนะครับข่าวจากกรุงศรีอยุธยานะครับก็ได้แจ้งมานะครับทีนี้นะครับ นายแสนก็ล่วงรู้นะครับทหารของกรุงศรีอยุธยาก็ล่วงรู้นะครับทีนี้พระมหากษัตริย์ก็เป่าประกาศออกไปนะครับว่ามีผู้ใดที่มีฝีมือที่จะขันอาสาเป็น จอมทัพหรือว่าเป็นแม่ทัพนะครับเป็นแม่ทัพเนี่ยขันอาสาที่จะออกไปต่อกรเนี่ยพระองค์เนี่ยจะมีปูนบำเหน็จให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์นะครับข้าวของเครื่องใช้เงินทองต่างๆเนี่ยก็จะปูนบำเหน็จให้ถ้าเกิดว่าชนะศึกนะครับซึ่งนายแสนผู้นี้กับสมัครพรรคพวก 1,000 คนนี่ก็ขันอาสานะครับโดยนะครับ นายแสนผู้นี้นะครับขอทหารนะครับขอทหารของพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับบวกกับของตัวเองที่มีอยู่เนี่ย 1,000 คนขอไปแค่500นะครับ500เองนะครับ500นายนะครับทหาร500นายกับเฉลยอีกนะครับเฉลยอีกประมาณ มากเท่าไหร่นะครับ ยิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับโดยกลอุบายนั้นนะครับนายแสนนั้นมีกลอุบายว่านะครับ ตอนแรกนายแสนเขาก็คิดไม่ออกหรอกครับว่าเขาจะวางกลอุบายอย่างไรเพราะว่าทัพพม่ายกมานะก็มีเป็นเรือนแสนนะครับจากนั้นนะครับวันหนึ่งนะครับมีอยู่วันหนึ่งนายแสนเนี่ยนะครับได้พักอยู่ที่วัดนะครับเพราะว่าตัวเองเป็นเด็กวัดเป็นเด็กกำพร้ามาอาศัยอยู่ที่วัดนะ ตัวเองนะครับเดินไปนะครับเดินไปทีนี้ ขาตัวเองนะครับเกิดตกหลุมนะครับตกหลุมขาพลิกแพลงอยู่ เป็นเวลาหลายวันนะครับจากนั้นนะครับ นี่แหละครับไอ้จุดนี้แหละครับที่ว่าทำให้นายแสนเนี่ยนะครับตกหลุมเนี่ยนายแสนก็เลยคิดกลอุบายได้ขึ้นมานะครับว่าเขานะครับจะขุดหลุมนะครับจะขุดหลุมให้ลึกมากที่สุดนะครับขนาดตัวเขาเองนะครับตกหลุมนะครับลึกแค่ไม่กี่ช่วงวาแขนเนี่ยนะครับหรือว่าช่วงแขนเนี่ยนะครับมันก็ยังทำให้เขาเนี่ยรู้สึกอาการเจ็บปวดหรือว่าอาการเท้าพลิกอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็เลยคิดกลอุบายได้นะครับก็เลยให้ออกอุบายนะครับโดยที่เฉลยนะที่ว่า พระมหากษัตริย์เนี่ยพร้อมที่จะพระราชทานให้อยู่แล้วนะครับ ถ้ามีผู้ใดมาขันอาสานะครับจากนั้นเนี่ยนะครับ นายแสนผู้นี้นะครับก็คุมพลออกไปนะครับคุมพลคุมเฉลยออกไปนะครับไปช่วยกันขุดนะครับไปช่วยกันขุดถนนนะครับถนนที่ว่าข้าศึกจะยกทัพผ่านมานะครับแล้วก็ขุดเป็นร่องยาวลึกเลยนะครับแล้วก็เอาเชือกนะครับกับไม้นะครับเชือกกับไม้เนี่ยเป็นคานรับนึกออกไหมครับเป็นคานรับยาวเหยียดเลย ขุดไกลเท่าไหร่ขุดลึกเท่าไหร่ก็ประมาณว่าจะรับทัพพม่าได้เป็นเรือนแสนนะครับ ทีนี้ กองสอดแนมของนายแสนเนี่ยได้มาบอกนะครับว่าทัพหน้าของพม่าเนี่ย จะเป็นทัพม้านะครับที่จะล่วงหน้ามาก่อนเนี่ย500ม้านะครับหรือว่า500นายนะครับจะขี่ม้ามาก่อนนะครับนายแสนนี่ก็ได้ขุดนะครับหลุมวางไว้นะให้ไกลที่สุดนะครับไกลที่สุดพอสามารถที่จะรับ ทหารม้า500นายนี้ได้นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาน้ำมันนะครับไปเทลงกับพื้นนะครับพื้นเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นสระยาวเลยขุดไปตามแนวถนนที่ยาวมากเลยนะครับนึกภาพออกไหมครับท่านผู้ชมแล้วก็วางเหล็กแหลมนะครับไม้แหลมอื่นๆเนี่ยเยอะแยะมากเลยที่เป็นแหลมๆเนี่ยเอาคือถ้าตกลงไปเนี่ยก็เสียบตายนะครับแล้วก็ไม่สามารถขึ้นมาได้นะครับก็ขุดลึกอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็วางน้ำมันนะครับราดน้ำมันเนี่ยนะครับเอาฟางนะครับ วาง ไว้นะครับแล้วก็เอาเทน้ำมันราดน้ำมันไว้นะครับแล้วก็จากนั้นนะครับก็เอาคาน เอาเชือกเป็นคานรับนะครับเชือกเป็นคานรับแล้วก็ขึงออกไปสองข้างทางนะครับขึงออกไปสองข้างทางมัดไว้กับต้นไม้นะครับแล้วก็เอาไม้พาดแล้วก็ปกเอาดินกบเกลื่อนนะครับทำให้เหมือนถนนปกติเลยนะครับเหมือนเส้นทางปกตินะจากนั้นนะครับเมื่อวันเวลามาถึงนะครับ นายแสนเนี่ยก็ได้ส่งหงพลายออกไปนะครับหงพลายของเขาที่เขาร่ำเรียนวิชามานะครับเขาจะล่วงรู้ว่าข้าศึกเนี่ยจะมาเท่าไหร่นะครับจะมาเส้นทางไหนนะครับ เขาวางกับดักไว้สองข้างทางด้วยนะครับเพื่อที่จะให้บีบกองทัพนะครับกองทัพพม่าเนี่ยนะครับบีบให้เข้าเส้นทางเดินมาบนเส้นทางเนี่ยจะไม่ให้แตกแขนงออกไป นอกเส้นทางเป็นเด็ดขาดนะครับเพื่อที่จะให้เข้ามาในเนี่ยในที่เขาวางกลอุบายไว้นะครับ และทีนี้นะครับกองทัพของอยุธยานะครับก็คือมีแค่ 1,000 นะครับ 1,000 คนกับ ทหารกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมี500นายนะครับเขาก็เลยดักซุ่มอยู่สองข้างทางนะครับเตรียมตัวที่จะรอตัดเชือกนะครับเมื่อส่งอนัสัญญาณนะครับทีนี้นะครับมันก็เป็นจริง เมื่อถึงวันเวลานะครับกองทัพม้า500ม้านะครับก็ควบม้ามาล่วงหน้ามาก่อนทัพหน้าของมันนะครับของพม่านะครับมันจะมาสืบข่าวสืบความก่อนนะครับมันล่วงหน้ามานะครับมันล่วงหน้ามาทีนี้เสร็จปุ๊บเมื่อมาถึงนะครับให้มันผ่านเลยตรงนั้นมาก่อนที่ว่าจะ รับทัพใหญ่นะครับรับจำนวนคนเยอะๆนะให้มันผ่านมาก่อนแต่ว่าเขาสร้าง กับดักไว้เพื่อที่จะรอไอ้ทัพม้า500นายเนี่ยนะครับเอาวางไว้อยู่แล้วอยู่ด้านหน้านะครับและหลังจากนั้นนะครับก็ตัดเชือกนะพอตัดเชือกลงไปนะครับทั้งคนทั้งม้าแล้วก็ตกหลุมนะครับพอตกหลุมปุ๊บก็โดนเสียบนะครับโดนเหล็กเสียบโดนไม้เสียบแหลมๆนะครับแล้วก็บางคนก็ตะเกียกตะกายนะครับทั้งม้าทั้งคนนะครับ โอดโอยนะครับเจ็บปวดทุกข์ทรมานนะครับหลังจากนั้นนะครับเพื่อนของนายแสนนะครับที่ว่า รับผิดชอบ โซนนี้อยู่หรือว่าตรงนี้อยู่จุดนี้อยู่นะครับก็ จุดธนูนะครับจุดธนูไฟนะครับแล้วก็ยิงลงไปนะครับแล้วก็ไฟเนี่ยมันไปโดนน้ำมันมันก็พึบเลยนะครับพอพึบเนี่ยนะเสียงโอดโอยนะครับเสียงทุกข์ทรมานของคนที่เจ็บปวดนะครับโดนเผาทั้งเป็นนะครับก็ดังกึกก้องไปทั่วทั้งป่าและหลังจากนั้นก็ให้กบนะครับกบดินลงไปนะครับก็เคลียร์พื้นที่ให้เร็วที่สุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทัพใหญ่นะครับทัพใหญ่ที่จะเคลื่อนมาเนี่ยนะครับเป็นเรือนแสนเป็นแสนเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับครั้งที่2เนี่ยแต่ครั้งแรกเนี่ย500,000นะครับครั้งที่2เนี่ยนะครับ ก็หลักแสนอยู่แต่ไม่รู้ว่าแสนเท่าไหร่นะครับ ตัวเลขนี้ไม่ได้ระบุนะครับก็เคลื่อนมานะครับ คนไทยนะครับที่รออยู่สองฝากฝั่งเนี่ยก็รอนะครับรอแล้วรอเล่ารอจนกว่านะครับรออย่างใจจดใจจ่อว่ารอ ให้ทัพใหญ่เนี่ยเคลื่อนมานะครับเพื่อที่จะเข้ามาเส้นทางที่ว่าเราทำที่นายแสนเนี่ยวางกับดักเอาไว้นะครับ เมื่อ กองทัพของพม่าเนี่ยเป็นเรือนแสนนะครับเดินทางมาไม่ว่าจะเป็นช้างม้าวัวควายเกวียนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเดินทัพมาเนี่ยนะเขาก็ไม่คิดอยู่แล้วนะครับว่ากองทัพไทยเนี่ยนะจะมาตั้งรับเขาหรือว่ามาซุ่มโจมตีเขาอยู่สองข้างทางด้วยความที่ชะล่าใจนะครับ จนสุดท้ายนะครับ ขบวนทัพเนี่ยเดินทางเข้ามาใน แดนสังหารนะครับก็ได้ส่งอาณัติสัญญาณตัดเชือกพร้อมๆกันท่านผู้ชมนึกออกไหมครับพอตัดเชือกแล้วก็บุบลงไปทีเดียวเลยนะครับเสียงสนั่นหวั่นไหวก้องไปทั้งป่านะครับพอบุบลงไปเนี่ยนะครับเหล็กที่แหลมๆที่รออยู่ตรงพื้นอยู่เนี่ยนะครับก็เสียบช้างเสียบม้าแล้วก็เสียบผู้คนนะครับเสียบพม่านะครับโอดโอยกันนะครับสนั่นไปทั้งป่าแล้วก็ตะเกียกตะกุยนะครับ จะขึ้น มาจากหลุมให้ได้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับ นายแสนนะครับก็ให้ จุดไฟนะครับที่ธนูนะครับแล้วก็ยิงธนูไฟนะครับลงไปพร้อมๆกันในบ่อน้ำมันหรือว่าบ่อดินนั้นที่ว่าขุดไว้นะครับ จากนั้นนะครับก็ไฟก็ได้ลุกไหม้นะครับเผาผู้คน ตายทั้งเป็นนะครับซึ่งเป็นวีรกรรมที่ ไม่มีใครล่วงรู้มาก่อนนะครับว่าวีรบุรุษผู้หนึ่งนะครับที่ขันอาสา พระมหากษัตริย์นะครับกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับมาทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองนะครับจากเด็กกำพร้าคนหนึ่งนะครับที่สู้ชีวิตมาจนกระทั่งเติบใหญ่นะครับได้ความดีความชอบแล้วก็สุดท้ายแล้วนั้นนะครับพระมหากษัตริย์นะครับได้ ชื่นชมนะครับในวีรกรรมครั้งนี้นะครับที่ใช้คน น้อยกว่านะครับไปต่อสู้กับกองทัพที่มากมายมหาศาลแต่ก็สามารถ เอาชัยได้โดยที่ไม่เสียไพร่พลแม้แต่คนเดียวนะครับนับว่าเป็น วีรกรรมครั้งที่ยิ่งใหญ่ของกรุงศรีอยุธยานะครับที่ไม่ถูกจารึกเอาไว้นะครับบนประวัติศาสตร์ซึ่งมีจารึกเอาไว้ในตำราที่ผมได้ไปอ่านนี้นะครับและหลังจากนั้นนะครับขุนศึกผู้นี้นะครับก็ได้เติบใหญ่นะครับ ด้วยยศถาบรรดาศักดิ์นะครับแล้วก็สรรพบริวารทั้งหลายนะครับที่เข้ามา สวามิภักดิ์แล้วก็ร่ำเรียนวิชาแล้วก็ขอเป็นลูกศิษย์นะครับจนทำให้นะครับวีรบุรุษผู้นี้นะครับเป็นผู้ที่เคารพนับถือแล้วก็เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในแผ่นดินกรุงศรีอยุธยานะครับวีรกรรมของท่านในเรื่องอื่นๆนะครับมันก็มีอยู่นะครับแต่ว่าที่โดดเด่นมากกว่านั้นก็คือว่าท่านเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ชอบความไม่ถูกต้องนะครับ สมมุติว่าขุนน้ำขุนนางพอตัวเองมารับราชการแล้วขุนน้ำขุนนางผู้ใดนะครับที่คิดคดทรยศนะครับคิดคดทรยศต่อบ้านเมืองนะครับ นายแสนผู้นี้หรือวีรบุรุษผู้นี้นะครับเขาจะไม่เล่นซึ่งหน้านะครับเขาก็จะไป ปลอมเป็นโจรนะครับเพื่อที่จะไปขโมยข้าวของนะครับไปขโมยข้าวของหรือไปปล้นนะครับ เจ้าพญาชั่วผู้ใดผู้หนึ่งนะครับที่ช่อราชบังหลวงนะครับก็ไปปล้นนะครับไปปล้นไป เอาขโมยข้าวนะครับขโมยเงินขโมยทองมานะครับ เอาของทุกอย่างที่ขโมยมานะครับเขาไม่ได้เอาไปไหนนะครับเขาก็จะไปดูนะครับว่าชาวบ้านคนไหนนะครับที่ทุกข์ยากนะครับเขาก็จะเอา อาหารไม่ว่าจะเป็นข้าวสารหรือว่าเงินทองนะมาแบ่งเป็นกองกองกองหรือว่าแบ่งเป็นส่วนเป็นส่วนไว้นะครับพอตกกลางคืนนะครับเขาก็จะได้ควบม้านะครับเขาควบม้าแล้วก็ปลอมตัวนะครับเป็นโจรนะครับปิดหน้าปิดตาแล้วก็โยนนะครับข้าวของที่ตัวเองแบ่งไว้เป็นส่วนเป็นส่วนให้กับชาวบ้านที่ยากจน ที่ตัวเองไปเห็นมานะครับว่าบ้านหลังไหน อย่างสมมติว่ากลางวันเนี่ยก็จะไปดูนะครับก็จะชอบไปสืบดูนะครับปลอมตัวไปสืบดูว่าบ้านหลังไหนนะครอบครัวไหนที่ว่ายากจนนะครับ พอที่จะช่วยได้นะครับท่านก็จะช่วยนะครับในยามค่ำคืนท่านก็จะเอาของพวกนี้นะคือปล้นมานะครับปล้นคนชั่วมาช่วยคนดีคนยากคนจนประมาณนี้นะครับนั่นก็เป็นวีรกรรมอีกวีรกรรมหนึ่งนะครับที่หลังจากท่านไปรับราชการนะครับไปรับราชการอยู่ใน พระราชวังนะครับพระราชวังนะครับแล้วก็เติบใหญ่ด้วยยศถาบรรดาศักดิ์นะครับนั่นก็เป็นวีรบุรุษผู้หนึ่งนะครับที่ถูกจารึกเอาไว้ในการจดบันทึกของ ที่วัดท่ากาล้องนะครับว่าเป็นเด็กวัดนะครับจากเด็กกำพร้าคนหนึ่งที่พระ เก็บมาเลี้ยงนะครับรวมถึงพวกพ้องของเขาด้วยนะครับที่ทำการรบได้อย่าง ฉกาจฉกรรจ์แล้วก็ฝีมือนี่เก่งกาจมากนะไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ใดๆเนี่ยนะครับก็ เป็นผู้ที่เก่งนะครับใน 1,000 คนนี้นะครับที่เขารวบรวมผู้คนมาได้นะครับก็มีสมัครสมานสามัคคีกันนะครับก็นับว่า เป็นที่ชื่นชมนะครับผมได้อ่านแล้วเนี่ยนะครับเป็นที่อะไรก็มันเป็นแบบ ประทับใจนะครับประทับใจมากแล้วว่าวีรบุรุษของคนไทยเนี่ยหรือว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยมีคนเก่งๆอีกมากมายที่ไม่ได้ถูกหยิบยกมาพูดถึงนะครับจะเนื่องด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ไม่ได้ว่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็ได้ เอาวีรบุรุษผู้นี้นะครับเรื่องราวของที่วัดท่ากาล้องหรือว่าวีรบุรุษผู้นี้มาพูดถึงนะครับรวมถึง หลวงพ่อหรือว่าหลวงปู่ผู้นั้นนะครับที่ พร่ำสอนนะครับชุบเลี้ยง เด็กคนนี้จนเติบใหญ่จนได้ดิบได้ดีนะครับแล้วก็เป็นที่นับหน้าถือตาของฝูงชนในแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาครับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากเรื่องราวบรรพบุรุษของเราท่านนี้ไว้ด้วยนะครับคือวีรบุรุษนายแสนนะครับท่านนี้ที่อยู่วัดท่ากาล้องนะครับก็ ขอขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมสวัสดีขอบคุณมากครับ